โย สวัสดียินดีต้อนรับเหล่าผู้มาเยือนทุกท่านเข้าสู่ Strike Black ตอนนี้พวกเจ้าอยู่ในรายการ Character Record รายการที่จะนำเรื่องราวของคาแรคเตอร์ต่างๆจากจักรวาลอันไกลโพ้นนำมาเล่าขานให้ทุกคนได้รับฟังกัน ส่วนในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของ PPSh-41 Papasha จากจักรวาล Girls Frontline เรื่องราวของเธอจะเป็นเช่นไรกัน อย่ารอช้า พวกเราไปเริ่มรับชมเรื่องราวของเธอกันได้เลย มีการ spoil เนื้อหา Girls Frontline PPSh-41 Papasha เธอคือ doll ที่ถูกผลิตขึ้นมาโดยบริษัท ไอ โอ พี และถูกส่งตัวมาประจำการในบริษัทรักษาความปลอดภัยเอกชน Giffick and Kruger เพื่อต่อสู้กับ doll ของแซงกริน ในตอนที่เธอประจำการอยู่ที่กิฟฟิก เธอเป็น doll ที่มีความสุภาพ แต่ค่อนข้างที่จะขี้อาย และไม่มั่นใจในตนเอง แต่เธอจะมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น ในเวลาที่ทำการต่อสู้ และเวลาที่มีปากเสียงกับซูโอมิ ในวันหนึ่ง ผู้บัญชาการได้เรียกปาปาชาเข้ามาเพื่อรับภารกิจ เนื้อหาก็คือ ให้คุ้มกัน ปาลอฟ นักวิศวกร ทางการทหาร ซึ่งในตอนนี้มีการต่อสู้กับกลุ่มกบฏติดอาวุธ ที่ปรากฏตัวขึ้นมาที่ชายแดน ทำให้กองกำลังป้องกัน กำลังยุ่งอยู่กับการเตรียมการตอบโต้ พวกเขาจึงได้มอบหมายภารกิจ ช่วยเหลือปารอฟออกมาจากแนวหน้าให้กับพวกเรา สิ่งที่เธอต้องทำก็คือ การไปยังตำแหน่งที่ได้ระบุเอาไว้ ในจุดนัดหมาย และช่วยเหลือตัวเขาให้ถอนกำลังออกมา ยังแนวหลังได้อย่างปลอดภัย ผู้บัญชาการได้เน้นย้ำว่า ภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ยากมาก เนื่องจากกองกำลังกบฏแข็งแกร่งเทียบเท่ากับกองทัพ และพวกเขาได้ใช้มาตรการปิดล้อม พื้นที่ที่เข้มงวด แม้แต่เพียงใบไม้ ที่ไหวตามแรงลม พวกเขาก็ยังรับรู้ได้ ปาปาชาที่ได้ฟังแบบนั้นจึงได้กล่าวว่า ฉันจะพยายามอย่างดีที่สุด เพื่อหลีกเลี่ยง สายตาและหูของศัตรู และงดเว้นการเผชิญหน้า โดยตรงกับกองกำลังของศัตรูเช่นกัน หากเกิดอะไรผิดปกติขึ้น ฉันจะปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ ผู้บัญชาการจึงได้กล่าวชื่นชมในการวิเคราะห์สถานการณ์ของเธอ และบอกให้เธอระวังตัวด้วย และแล้วประมาณสองวันต่อมา ภารกิจได้เริ่มต้นขึ้น ปาปาชา เธอได้สเตลผ่านการต่อสู้อันดุเดือดของสนามรบ จนมาถึงจุดนัดพบได้สำเร็จ ในจุดนัดพบ เธอพบว่าพวกเขากำลังปะทะเข้ากับกองกำลังของศัตรู ปาปาชา เธอได้หาจังหวะที่หุ่นรบของศัตรูออกจากที่กำบัง เล็งปืนไปที่พวกเขาจากด้านหลัง และเหนี่ยวไกออกไป จัดการกับพวกมันลงได้อย่างง่ายดาย เมื่อเห็นเพื่อนร่วมทีมถูกโจมตี หุ่นรบตัวหนึ่งจึงได้หันกลับมา เพื่อที่จะโจมตีสวนกลับ แต่ปาปาชาได้คว้าระเบิดออกมา แล้วขว้างไปที่เท้าของศัตรู จบงานลงได้อย่างเรียบร้อย หลังจากกำจัดศัตรูลงได้ Papasha ได้เข้าหากลุ่มทหารอาสาสมัครอย่างเป็นมิตร พวกเขาได้ถามกับเธอว่า เธอคือกำลังเสริมจากฐานบัญชาการหรือเปล่า แต่ Papasha ก็ได้ปฏิเสธ และบอกว่าเธอมาที่นี่เพื่อหาตามหาใครบางคน Papasha ได้ชี้ไปที่ปารอฟ ซึ่งกำลังพันแผลให้กับคนเจ็บอยู่ เมื่อรู้ถึงสายตาที่จ้องมองมาที่ตัวเอง ปารอฟจึงได้เงยหน้าขึ้นมา มองไปที่เธอ เขามีอาวุธอยู่ในมือเช่นกัน เหมือนกับทหารอาสาสมัครคนอื่นๆ สิ่งที่ทำให้ตัวเขานั้นแตกต่าง ก็คือเหรียญตาเกียรติยศที่ติดอยู่บนหน้าอกของตัวเขา หลังจากพันแผลให้ผู้บาดเจ็บเสร็จแล้ว ปารอสได้เดินมาหา Papasha Papasha ได้แจ้งให้ตัวเขาทราบว่า เธอได้รับคำสั่งให้มาที่นี่เพื่อพาตัวเขาออกจากสนามรบไปยังพื้นที่ปลอดภัย แต่เมื่อได้ยินเช่นนั้น ปฏิกิริยาของเขานั้นแตกต่างเกินไปจากที่ Papasha คิดเอาไว้ ปารอสดูเหมือนจะไม่ค่อยพอใจกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่ เขาหันไปมองทหารที่อยู่รอบๆ จากนั้นก็หันกลับมาหา Papasha และกล่าวว่า ขอโทษด้วย แต่ฉันคงไปกับเธอไม่ได้หรอกนะ หลังจากนั้นพวกเขาได้เข้ามาอยู่ที่ด้านในของอพาร์ตเมนต์ที่ถูกใช้เป็นป้อมปราการในการป้องกันการโจมตีของศัตรู ตัวเขาได้แจ้งให้เธอทราบว่า ตัวเขาอยากจะอยู่ที่นี่ เพราะเคยมีประสบการณ์ทางด้านการต่อสู้มาก่อน ตัวเขาอยากจะใช้มันให้เป็นประโยชน์ และช่วยเหลือเหล่าทหารอาสาสมัครที่ต่อสู้ในแนวหน้า เหมือนกับบรรพบุรุษที่เคยสละชีวิตในสนามรบ และหลงเหลือเอาไว้เพียงแค่เหรียญตาเกียรติยศที่อยู่บนอกของตัวเขา ในระหว่างที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่ ปาลอได้รับแจ้งมาว่า แนวป้องกันกำลังถูกศัตรูเข้าจู่โจม ตัวเขาจึงได้ตัดสินใจที่จะออกไปสมทบ Papasha พยายามที่จะห้ามเขาไว้แต่ไร้ผล ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังถกเถียงกันอยู่ จู่ๆ ก็มีหากกระสุนถูกยิงเข้ามาจากด้านนอก Papasha และปาลอสต่างพุ่งตัวลงไปหมอบลงที่พื้น พร้อมๆกัน แต่เสียงปืนที่ดังสนั่นจากด้านนอก กระสุนที่สาดเข้ามาทางกระจกทำให้กระจกนั้นแตกกระจาย และทำลายสิ่งของต่างๆที่อยู่ในห้อง ท่ามกลางความสับสน Papasha ใช้ระบบสแกนของเธอ สแกนศัตรูที่อยู่ข้างนอกอย่างรวดเร็ว เธอพบว่าที่ด้านนอกนั้น มีหุ่นยนต์ทางการทหารอยู่ประมาณห้าตัว ทันใดนั้น หุ่นยนต์ที่ว่าก็ได้บุกเข้ามาในห้อง แต่ก่อนที่พวกมันจะยกปืนขึ้นมา Papasha ได้เหนี่ยวไกออกไป จัดการพวกมันลงได้ก่อน Papasha ได้ใช้โอกาสนี้พาปารอฟออกมาจากห้องผู้จัดการ กองกำลังอาสาสมัครกำลังพยายามต่อต้านเหล่าหุ่นยนต์ทางการทหารที่อยู่ในล็อบบี้ แต่ทว่ากลับไม่มีที่กำบังที่มีประสิทธิภาพมากพอในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ และผู้คนมากมายเริ่มล้มตายลงเรื่อยๆ ในขณะที่หุ่นยนต์ทางการทหารบุกเข้ามาใกล้พวกเขาขึ้นเรื่อยๆอย่างง่ายดายปาลอสพยายามที่จะไปช่วยเหลือพวกเขาแต่ Papasha ได้ห้ามเขาเอาไว้ เธอได้ใช้โอกาสที่พวกศัตรูเผลอเหนี่ยวไกจัดการกับพวกมันลงได้สำเร็จ หุ่นยนต์ตัวอื่นพยายามที่จะกำจัดเธอแต่ Papasha ก็สามารถจัดการพวกมันลงได้อย่างง่ายดายเช่นกัน จนในที่สุดก็เหลือเพียงแค่หุ่นยนต์เพียงตัวเดียวในล็อบบี้แต่แล้วในจังหวะนั้นกระสุนของ Papasha ดันหมด ทำให้เธอนั้นตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤต ก่อนที่หุ่นยนต์ทางการทหารตัวนั้นจะโจมตี Papasha ได้ดึงปืนพกออกมาแต่เนื่องจากตัวเธอไม่ได้ถูกประทับตา ด้วยอาวุธชนิดนี้ ทำให้สิ่งเดียวที่เธอทำได้คือพุ่งเข้าไปที่ด้านหน้าเพื่อเข้าใกล้ให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะเหนี่ยวไกออกไป หลังจากยิงออกไปหลายต่อหลายครั้ง หุ่นยนต์ตัวนั้นก็ล้มลงในที่สุด ในขณะที่เธอกำลังโล่งใจ เซ็นเซอร์ของเธอก็ได้ตรวจจับแหล่งความร้อนมาจากห้องใต้ดิน เธอจึงได้ยกปืนขึ้นมาแล้วพุ่งตัวเข้าไปภายในห้องใต้ดิน แต่ทว่าปาล้อที่เห็นแบบนั้นพยายามที่จะห้ามเธอแต่ไม่ทันแล้วทันใดที่เธอเปิดประตูเข้าไปในห้องใต้ดินเธอพบว่าสิ่งที่ปรากฏออกมาไม่ใช่ศัตรู Papasha พบว่าภายในห้องใต้ดินแห่งนี้เต็มไปด้วยเหล่าเด็กๆผู้ป่วยและคนชราปาล้อได้แจ้งให้เธอทราบว่าพวกเขาคือเหล่าประชาชนที่ต้องอพยพมาอยู่ในสถานที่แห่งนี้ จากกองกำลังกบฏที่เริ่มเปิดฉากโจมตี Papasha ได้ถามว่าพอจะมีวิธีเคลื่อนย้ายพวกเขาออกไปไหมปาล้อจึงได้แจ้งให้เธอทราบว่าพวกเขาเคยลองแล้วแต่ว่าพวกมันไม่สนใจ และเปิดฉากยิงประชาชนผู้บริสุทธิ์ความกลัวความโกรธความไม่สบายใจและความสับสนในห้องใต้ดินแห่งนี้เต็มไปด้วยอารมณ์ด้านลบของมนุษย์ ทำให้บรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความอึดอัดอย่างยิ่งเสียงของระเบิดได้ดังออกมาจากที่ด้านนอกเป็นระยะระยะ แม้จะอยู่ไกลออกไปแต่มันก็ทำให้ผู้ลี้ภัยสะดุ้งและเบียดเสียดกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าพวกเขาไม่กล้าที่จะเงยหน้าขึ้นมามองด้วยซ้ำปาลอสได้เดินออกจากห้องใต้ดิน ไปยังแนวป้องกัน กับ Papasha ก็เช่นกัน Papasha ได้ตัดสินใจที่จะช่วยเหลือผู้คนเหล่านี้ เธอได้กล่าวออกมาว่า ในฐานะของ Tactical Doll ฉันสามารถวิเคราะห์ข้อดีและข้อเสียของสนามรบได้ และเลือกวิธีการดำเนินการที่ดีที่สุดเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ในการต่อสู้ ฉันสามารถหาเวลาที่ดีที่สุดในการโจมตีและล่าถอยเพื่อให้แน่ใจว่าผลลัพธ์จะออกมาดีที่สุด และจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเราแต่การต่อสู้นี้อาจจะ ต้องแลกมาด้วยราคาที่ต้องจ่าย ปาลอที่ได้ยินแบบนั้นจึงได้กล่าวออกมา มันอาจจะเป็นความตายของพวกเขา และความพ่ายแพ้ของพวกเรา Papasha ได้กล่าวว่า มันอาจจะเป็นชัยชนะก็เป็นได้ปาลอได้หยุดสิ่งที่ตัวเขากำลังทำอยู่ แล้วหันไปมอง Papasha พร้อมกับกล่าวว่า ฉันคิดว่าราคานั้นมันคุ้มค่า บางทีการวิเคราะห์ของเธออาจจะแม่นยำ และฉันคงต้องตายอยู่ที่นี่ถ้าฉันยังคงคิดที่จะต่อสู้ แต่ถ้าหากความตายของฉันคือราคาที่พวกเราจะต้องจ่าย เพื่อแลกกับชัยชนะ และความปลอดภัยของผู้คนแล้วล่ะก็ ฉันยินดีที่จะจ่าย ลูกค้าของคุณอาจจะต้องการให้ฉันกลับไปอย่างปลอดภัยเพื่อที่พวกเขาจะได้ชัยชนะในสงครามครั้งนี้แต่ถ้าหากว่าไม่มีประชาชน การปกป้องเมืองที่ว่างเปล่า มันจะมีประโยชน์อะไรกันแม้ว่าพวกเราจะกำจัดพวกมันไปได้ พวกกบฏ แล้วพวกเราจะได้อะไรกัน ย้อนกลับไปในสมัยก่อน บรรพบุรุษของฉันเคยเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่คล้ายๆกัน เหรียญตาเกียรติยศเหล่านี้เป็นเพียงตัวแทนของทางเลือกที่พวกเขาเลือกเดิน แล้วฉันก็จะทำเหมือนอย่างที่พวกเขาเคยทำเช่นกัน หลังจากนั้น ภายหลังจากที่พวกเขาได้สร้างป้อมปราการเสร็จสิ้น ปารอสได้ถอดเหรียญเกียรติยศของเขาออกมา ตามนิสัยดั้งเดิมของตนเอง และขัดมันอย่างใจเย็น แม้ว่ามันจะมาจากสงครามในสหัสวรรษก่อน แต่ก็ยังคงเปล่งประกายด้วยประกายสีแดงและสีทอง Papasha มองดูเหล่าทหารที่อยู่รอบๆดวงตาของพวกเขานั้นเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และเมื่อเธอคิดถึงผู้คนที่หวาดกลัวที่อยู่ภายในห้องใต้ดิน หัวใจของเธอก็เริ่มปั่นป่วน และกระวนกระวาย ความรู้สึกแปลกประหลาดได้ก่อตัวขึ้นภายในจิตใจของเธอ แปลกจังเลย สิ่งที่ฉันต้องทำก็แค่ทำภารกิจให้เสร็จเท่านั้น แต่ความปรารถนาที่ยากที่จะบรรยายเหล่านี้มันคืออะไรกันแต่ในขณะที่เธอกำลังคิดอยู่ การระเบิดอย่างกระทันหันก็ได้เกิดขึ้น มันได้ทำลายกำแพงของห้องล็อบบี้แห่งนี้จนสิ้นซากแรงระเบิดได้ส่งผลให้เกิดฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่ว Papasha เธอแทบจะทรงตัวไม่อยู่เมื่อควันรอบตัวเธอจางลง สิ่งที่ปรากฏออกมาก็คือร่างกายอันใหญ่โต บัดนี้ หุ่นยนต์อาวุธหนักของศัตรูได้บุกเข้ามายังด้านในแล้ว พวกศัตรูได้เริ่มเปิดฉากโจมตีอย่างกระทันหันและหนักหน่วง Papasha ได้วิเคราะห์ และแสดงให้เห็นว่าอาวุธหนักของศัตรูแกนควบคุมส่วนกลางของมันอยู่ที่ด้านในของแชสซีด้านล่าง ถ้าหากพวกเราทำลายมันได้แล้วล่ะก็พวกเรามีโอกาสที่จะชนะ ปาลอสจึงได้ส่งสัญญาณให้ทหารอาสาสมัครที่อยู่ใกล้ๆภายหลังจากที่อธิบายสถานการณ์คร่าวๆแล้วทหารคนหนึ่งก็ได้นำระเบิดที่เตรียมเอาไว้ล่วงหน้าออกมา ทุกคนได้วางกองกำลังคุ้มกัน และใช้โอกาสนี้ในการบุกโจมตี ทุกคนได้ถืออาวุธของตนเองวิ่งออกไปจากที่กำบัง แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้เข้าใกล้เป้าหมายกระสุนปืนกลก็ได้เจาะทะลวงร่างกายของพวกเขา ทำให้พวกเขานั้นลงไปนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่ที่พื้นหลังจากเห็นเพื่อนร่วมรบล้มลงไปทีละคนทีละคน ปาลอฟก็ไม่สามารถระงับความโกรธของตัวเองได้อีกต่อไปตัวเขาได้รีบวิ่งออกไปจากที่กำบังพร้อมกับถือระเบิดเอาไว้ในมือ Papasha พยายามที่จะห้ามตัวเขาแต่ไม่ทัน หุ่นยนต์อาวุธหนักของศัตรูได้ล็อกเป้าหมายไปที่ตัวเขาแล้ว มันได้เปิดฉากยิงในทันที Papasha จึงได้กดปาลอสให้หมอบลงกับพื้นเพื่อหลบกระสุน หลังจากการยิงได้มี ได้มีการระเบิดเกิดขึ้น Papasha รู้สึกว่าโลกของตัวเองหมุนไป รอบๆเพราะเธอนั้นถูกเหวี่ยงขึ้นไปบนอากาศด้วยคลื่นกระแทกอันรุนแรงก่อนจะตกลงมาสู่พื้น ร่างกายของเธอได้รับความเสียหายอย่างหนัก เมื่อเธอมองไปรอบๆสิ่งที่เห็นก็คือปาล้อที่ได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิด และหุ่นยนต์ของศัตรูที่กำลังมุ่งหน้าไปยังห้องใต้ดิน Papasha พยายามที่จะเปิดฉากยิงเพื่อหยุดมันแต่กระสุนของเธอดันหมด ในตอนนั้น Papasha ได้ถอดใจ และคิดว่านี่คงจะเป็นจุดจบแล้ว แต่ทันใดนั้นเสียงของปาลอฟก็ได้ดังขึ้น Papasha ได้หันกลับไปมองและเห็นว่าปาลอสกำลังกัดฟัน เพื่อที่จะทนความเจ็บปวดที่ตนเองได้รับ ตัวเขาได้คลานไปหาหุ่นยนต์ตัวนั้น ด้านหลังของตัวเขามีเหรียญตาเกียรติยศที่หลุดออกมาจากหน้าอกของตัวเขาตกลงอยู่ที่พื้น ข่าวประสาทของ Papasha กำลังประมวลผลอย่างหนักหน่วง ว่าจะทำยังไงดีกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ตัวเธอได้พึมพำออกมาคความตายหากฉันสามารถปกป้องผู้คนเหล่านี้ได้ แล้วราคาแห่งความตายมันจะคุ้มค่าที่จะจ่ายหรือเปล่า ปาล้อที่ได้ยินแบบนั้นจึงตอบกลับ ฉันรู้ว่าเธอเป็นแค่ tactical doll และเรามีความแตกต่างกัน แต่ฉันหวังว่าเธอจะเข้าใจในสิ่งที่ฉันกำลังพูด ใช่ ฉันจะทำตราบใดที่บ้านเมืองยังอยู่ข้างหลังของพวกเรา รวมทั้งเราผู้คน ไม่ว่าศัตรูของพวกเราจะยิ่งใหญ่เพียงใดก็ตาม ไม่ว่าพวกเราจะต้องเสียสละมากแค่ไหนก็ตาม พวกเราจะลุกขึ้นต่อสู้กับพวกมัน พวกเราจะลุกขึ้นสู้กับพวกมัน แต่เมื่อพูดถึงความปรารถนาที่จะปกป้องสิ่งที่สำคัญของพวกเรา ไม่ว่าพวกเราจะเป็นมนุษย์หรือว่าดอล พวกเราทุกคนต่างเหมือนกัน เมื่อได้ฟังเช่นนั้น Papasha เธอได้เงยหน้าขึ้นมา แล้วหยิบระเบิดที่กองกำลังติดอาวุธไม่สามารถจุดระเบิดได้ก่อนหน้านี้ขึ้นมา ณ เวลานี้ จิตใจของเธอปราศจากข้อสงสัย และความลังเลใดๆ ท่ามกลางสายตาที่พร่ามัว เธอมองเห็นเพียงเป้าหมายเดียว นั่นคือจุดอ่อนที่ด้านล่างของศัตรู Papasha ได้พุ่งเข้าใส่ศัตรูด้วยระเบิดในมือ การระเบิดได้เกิดขึ้นอย่างรุนแรง และร่างกายของเธอถูกแสงสว่างกลืนกิน ภายหลังจากการระเบิดเกิดขึ้น Papasha ได้สติกลับมาอีกครั้ง เธอถามว่าศัตรูอยู่ที่ไหน แต่ปารอสได้บอกกับเธอว่า ตัวเธอสามารถจัดการพวกมันลงได้หมดแล้ว เธอเป็นคนช่วยเหลือพวกเราเอาไว้ Papasha ที่รู้แบบนั้น ตัวเธอได้รู้สึกโล่งใจ จนหมดสติไป สองเดือนต่อมา หลังจากสงครามกบฏได้จบลง ปาลอสและผู้คนที่รอดชีวิต ได้กลับมายังอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ สถานที่ที่พวกเขาเคยปักหลักต่อสู้ ตัวเขาได้ถอดเหรียญตาเกียรติยศของตนเองออก และกล่าวคำสรรเสริญแด่เหล่าผู้ที่จากไป หลังจากพูดจบ ปาลอสได้เดินไปหา Papasha ที่ยืนอยู่ด้านข้าง และได้ติดเหรียญตาเกียรติยศเอาไว้บนเสื้อคลุมของเธอ และบอกว่าเหรียญตาเกียรติยศสองอันนี้ คือรางวัลของเธอสำหรับการเสียสละที่เธอทำให้กับพวกเรา และตัวเขาหวังว่า ตัวเธอจะสืบทอดเจตนารมณ์ในการปกป้องผู้คน เหมือนกันกับที่บรรพบุรุษของเขา ซึ่งเป็นเจ้าของดั้งเดิมของเหรียญตาเหล่านี้เคยทำมาในอดีต ในตอนแรกเธอรู้สึกกังวลเล็กน้อย เพราะไม่รู้ว่าตนเองจะเหมาะสมกับเหรียญตาเกียรติยศเหล่านี้หรือไม่ แต่เมื่อ Papasha หันไปมองผู้บัญชาการที่มาเข้าร่วมพิธีด้วย ความกังวลเล็กน้อยของเธอ เมื่อผู้บัญชาการส่งยิ้มให้และพยักหน้า มันก็ได้จางหายไป ฉันเข้าใจแล้ว ขอบคุณ คุณปาลอฟสำหรับฉันแล้ว นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง จากนี้ไปฉันจะพยายามทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด เพื่อไม่ให้ทุกคนต้องผิดหวังค่ะ Papasha ได้ชูมือขึ้น แสดงความเคารพ ในขณะที่เสียงตบมือดังกึกก้องเหรียญตาทั้งสองอันที่ติดอยู่บนเสื้อคลุมของเธอได้เปล่งประกายระยิบระยับภายใต้แสงของดวงอาทิตย์ที่สาดส่องลงมาจากเมฆสีดำที่ลอยอยู่บนฟากฟ้าหลังจากที่กิฟฟิกปรับเปลี่ยนแผนองค์กรใหม่และผู้บัญชาการได้หายสาบสูญไป Papasha เมื่อเธอเห็นว่าคำร้องขอต่ออายุการทำงานของเธอถูกปฏิเสธ Papasha จึงได้ถอนหายใจที่จริงแล้วเธอคาดการสิ่งนี้เอาไว้ล่วงหน้าแล้วหลังจากการปรับโครงสร้างองค์กรใหม่ของกิฟฟิกพวกเขาต้องการคนที่มีความสามารถที่พิเศษเธอเป็นเพียงแค่โมเดลที่ล้าสมัยและมีทักษะการต่อสู้ในระดับกลางเธอจะเป็นภาระในยุคสมัยเช่นนี้ตำแหน่งงานที่เหลืออยู่ก็หายากอยู่แล้วและเธอควรที่จะยอมรับการโยกย้ายสถานที่ทำงานเพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวของกิฟฟิกเองและเพื่อไม่ให้เฮเลียนรู้สึกอึดอัดใจที่จะไล่เธอออก Papasha จึงตัดสินใจที่จะออกจากกิฟฟิกด้วยตนเองอย่างไรก็ตามหลังจากที่เธอออกจากกิฟฟิกเธอได้พบว่ามันยากที่จะปรับตัวกับการใช้ชีวิตแบบนี้ Papasha คิดว่าบางทีความสามารถของเธออาจจะมีประโยชน์มากกว่าในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งไม่ว่าคนอื่นจะคิดยังไงเธอต้องพยายามให้มากกว่านี้เธอเชื่อมั่นว่าเกียรติยศที่ได้รับไม่ได้มาจากเวทีที่ทำการแสดงแต่ได้มาจากการกระทำที่พวกเขาได้กระทำลงไปถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องเลือกหน่วยงานที่ตนเองจะต้องย้ายไปเธอนั้นสงสัยว่าสถานที่แห่งนั้นจะเป็นที่แบบใดกันแต่สุดท้ายแล้วสถานที่นั้นไม่สำคัญความเชื่อมั่นในการปกป้องผู้คนของเธอต่างหากที่ยังคงเหมือนเดิมไม่ว่าเธอนั้นจะอยู่ที่ไหนก็ตามวันหนึ่งหลังจากที่เธอออกจากกิฟฟิก Papasha เธอกำลังล่อนเล่ไปทั่วเมืองบริวารเพื่อหางานใหม่ทำเธอได้เข้าทำงานในสายงานต่างๆมากมายทุกคนที่นี่ทุกที่ที่เธอทำงานเธอมักจะทำงานล่วงเวลาอยู่เสมอด้วยนิสัยที่เป็นคนใจดีเมื่อเธอได้รับคำขอร้องจากเพื่อนร่วมงานให้ช่วยเหลือเธอให้ช่วยเหลือเธอมักจะช่วยเหลือพวกเขาถึงแม้ว่าจะหมดกะการทำงานของเธอไปแล้วก็ตามบางครั้งเธอก็ได้รับจดหมายขอบคุณจากพวกเขาเหล่าผู้คนที่เธอให้การช่วยเหลือรวมถึงคำชมเชยอันหายากจากเพื่อนร่วมงานเธอจะเก็บจดหมายเหล่านั้นเอาไว้อย่างระมัดระวังและปฏิบัติต่อมันราวกับว่าเป็นสมบัติของตนเองเหมือนขนมของเด็กหรือเหรียญตาเกียรติยศของเราวีรบุรุษในยามที่เธอเหนื่อยล้าการนึกถึงคำชมเชยเหล่านั้นมันทำให้เธอมีแรงใจขึ้นมาที่จะเผชิญหน้ากับวันพรุ่งนี้เธอเชื่อมั่นว่าการปกป้องทุกคนคือเกียรติยศของตนเองและแล้วในท้ายที่สุดตัวเธอได้มาลงเอยที่กรมรักษาความปลอดภัยที่โมซีนาการทำงานอยู่ Papasha ในตอนที่เธอเข้าประจำการที่เอโม เธอถูกกล่าวว่าเป็นคนที่มีใบประกอบวิชาชีพมากที่สุดบนเอโมไม่ว่าจะเป็นงานในด้านใดก็ตามที่ได้รับมอบหมายมาเธอมักจะหาทางทำให้มันสำเร็จได้ในท้ายที่สุดถึงแม้ว่าในตอนแรกเธอจะทำสิ่งนั้นไม่เป็นเลยด้วยซ้ำเธอก็จะไปเรียนรู้เพื่อศึกษาและฝึกฝนและเมื่อได้เจอกับเธออีกครั้งเธอจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งสิ่งนั้นในทันทีเรียกได้ว่าการมีเธออยู่เมยหลินนั้นสบายขึ้นเยอะเลยปกติแล้ว Papasha จะทักทายทุกคนด้วยรอยยิ้มอยู่เสมอแต่เมื่อเธอสังเกตเห็นความอยุติธรรมเมื่อเพื่อนของเธอได้รับบาดเจ็บหรือเธอขาดการติดต่อกับผู้บัญชาการความผิดปกติบางอย่างได้ก่อตัวขึ้นภายในระบบของเธอมันเป็นเรื่องที่ยากเกินกว่าที่จะบรรยาย Papasha พยายามที่จะควบคุมมันอยู่เสมอแต่ทุกครั้งที่ผู้บัญชาการเดินเข้าไปสู่อันตรายความรู้สึกเหล่านั้นก็จะกลับมาอีกครั้งอย่างรวดเร็วถ้าเพื่อให้ผู้บัญชาการยังคงปลอดภัยอยู่เสมอฉันจะต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องตัวเขา Papasha มักจะคิดเช่นนั้นอยู่เสมอวันหนึ่งผู้บัญชาการที่เห็นว่า Papasha ใส่ชุดเดิมอยู่ตลอดเวลาได้ถามกับเธอว่าเธอไม่อยากที่จะลองเปลี่ยนชุดของตัวเองดูบ้างเหรอในตอนแรกเธอรู้สึกมึนงงเล็กน้อยก่อนที่จะตอบกลับไปว่าชุดนี้เป็นชุดที่เธอใส่มาโดยตลอดมันเป็นชุดยูนิฟอร์มในสมัยที่เธอทำงานอยู่ในกรมตำรวจในเมืองบริวารแถมยังใส่ในตอนที่พวกเราเจอกันอีกครั้งมันมีคุณค่าทางจิตใจทุกครั้งที่ใส่มันมันได้ย้ำเตือนตัวเธอต่อหน้าที่ที่เธอต้องปกป้องผู้คนรวมถึงตัวของผู้บัญชาการด้วยและเธอยังคงทำการดูแลชุดนี้และซ่อมแซมมันอยู่เป็นประจำเธอหวังว่าเธอยังคงใส่มันต่อไปได้โดยไม่กระทบต่อการทำงานในปัจจุบันผู้บัญชาการที่ได้รับรู้ถึงความแน่วแน่ของเธอตัวเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแถมตัวเขายังแอบคิดอยู่ในใจเลยว่าบางทีแล้วอาจจะเซอร์ไพรส์ตัวเธอด้วยชุดใหม่ในตู้เสื้อผ้าแบบนั้นแล้วบอกกับเธอว่ามันเป็นรางวัลสำหรับการปกป้องผู้คนผู้บัญชาการมั่นใจว่าถ้าทำแบบนี้เธอจะต้องไม่ปฏิเสธชุดใหม่ที่ได้รับอย่างแน่นอนและนั่นก็จบลงไปแล้วกับเรื่องราวของ PPSh สี่สิบเอ็ด Papasha จากจักรวาล Girls Frontline เรื่องราวของเธอจะเป็นเช่นไรต่อไปกันก็ต้องมาคอยติดตามชมกันต่อไปในเรื่องราวของตัวเกมที่จะมาในอนาคต ส่วนเรื่องราวของใครจะเป็นรายต่อไปกันก็ต้องมาคอยติดตามชมกันต่อไปในรายการ Character Record รายการที่จะนำเรื่องราวของคาแรคเตอร์ต่างๆจากจักรวาลอันไกลโพ้นนำมาเล่าขานให้ทุกคนได้รับฟังกัน ส่วนในวันนี้นั้นลาก่อนแล้วพบกันใหม่เราผู้มาเยือนทุกท่าน ถ้าหากโชคชะตาของเรายังต้องกัน บาย ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆที่สมัครสมาชิกเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้สร้างสรรค์ความบันเทิงต่อไปต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งส่วนในวันนี้นั้นลาก่อนแล้วเจอกันบาย